คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าการอยู่คนเดียวมันสบายใจที่สุด โลกภายนอกอาจจะมองว่าคุณแปลก คุณไม่เข้าสังคม หรือแม้กระทั่งมองว่าคุณเป็นคนขี้เหงาหรือเปล่า แต่ลึกๆแล้ว ใครจะมารู้จักคุณได้ดีเท่ากับตัวคุณเองล่ะคะ คุณรู้ดีว่าโลกภายในของคุณนั้นกว้างใหญ่ และก็น่าสนใจกว่าที่ใครๆคิดซะอีก วันนี้ครูเก๋จะพาทุกคนมาเจาะลึก ลักษณะพิเศษของคนที่ชอบอยู่คนเดียว คนเหล่านี้เขาไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างที่คุณคิด เขาไม่ได้ขี้เหงาอย่างที่ใครเห็น เขาไม่ได้รังเกียจสังคมแน่นอน แต่พวกเขามีพลังและศักยภาพบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะมองข้าม และถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่รักการใช้ชีวิตอยู่คนเดียว คลิปนี้จะทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง และคุณจะเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณจะค้นพบว่าการที่คุณชอบอยู่คนเดียวหรือรักสันโดษนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่ประการใดเลยค่ะ ในสังคมที่หลายคนอาจจะเน้นว่าการอยู่รวมกัน การมีสังคมคือเรื่องที่ผู้คนยอมรับ แต่หลายครั้งคนที่ชอบใช้เวลาอยู่คนเดียว ก็มักจะถูกเข้าใจผิด ว่าเป็นคนเก็บตัว เป็นคนขี้อาย เป็นคนไม่มั่นใจ หรือแม้กระทั่งเป็นคนขี้เหงา แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงม่านบังตา ทำให้คนทั่วไปมองไม่เห็นถึงความลึกซึ้ง มองไม่เห็นถึงพลังที่ซ่อนอยู่ค่ะ คนที่ชอบอยู่คนเดียว หรือบางคนก็นิยามว่าคนเหล่านี้เป็น introvert เป็นคนเก็บตัว หลายอย่างที่คนพูดถึงคนเหล่านี้ ก็ไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะไม่ชอบผู้คน หรือพวกเขาจะเข้าสังคมไม่ได้ แต่พวกเขาแค่ได้รับพลังงานจากการอยู่คนเดียว และต้องรู้สึกเหนื่อยสูญเสียพลังงาน เมื่อต้องเข้าสังคมหรืออยู่กับคนมากๆ พวกเขาก็เลยเลือกค่ะ เลือกที่จะลงทุนเวลากับสิ่งที่สำคัญ เลือกที่จะใช้พลังงานกับสิ่งที่มีความหมาย และเขาก็เลือกความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง มากกว่าความสัมพันธ์แบบผิวเผินค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าคนที่ชอบอยู่คนเดียวเขามีลักษณะพิเศษอะไร ที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่มีบุคลิกที่มีคุณค่า และน่าทึ่งมากๆ ข้อที่หนึ่ง พวกเขาคือสุดยอดนักสังเกตการณ์ ความลับของการเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น มาจากการที่เขาใช้เวลาอยู่คนเดียว และส่วนใหญ่เขาใช้เวลาเหล่านั้นสังเกตสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อเขาเป็นนักสังเกต เขาจึงมองทุกอย่างได้อย่างละเอียดและรอบคอบ ในขณะที่คนอื่นกำลังพูดคุยหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ พวกเขาจะกำลังซึมซับข้อมูลจากสิ่งแวดล้อม พวกเขาสังเกตใบหน้า ท่าทาง น้ำเสียง แม้กระทั่งพลังที่มองไม่เห็น การเป็นนักสังเกตการณ์ชั้นยอดนี้ ทำให้พวกเขามีความเข้าใจในสถานการณ์ เข้าใจผู้คนได้ลึกซึ้งกว่าคนทั่วไปค่ะ พลังที่ซ่อนอยู่ นั่นก็คือความสามารถในการอ่านสถานการณ์ และผู้คนได้อย่างแม่นยำ ทำให้พวกเขามีไหวพริบในการแก้ปัญหา และมักจะคาดการณ์สิ่งต่างๆได้ดีเยี่ยม นี่คือพลังที่ทำให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างเงียบๆแต่ทรงพลังค่ะ ข้อสอง พวกเขามีโลกภายในที่กว้างใหญ่ ความลับของจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัด เมื่ออยู่คนเดียว คนเหล่านี้เขาไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ พวกเขากำลังดำดิ่งอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความคิด จินตนาการ และการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง สมองของพวกเขาทำงานอย่างต่อเนื่องในการเชื่อมโยงข้อมูล สร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ และทำความเข้าใจเรื่องราวต่างๆอย่างละเอียดถี่ถ้วน นี่คือบ่อกเกิดของนวัตกรรม ศิลปะ และปรัชญาที่สำคัญของโลกมากมาย พลังที่ซ่อนอยู่ มันคือความสามารถในการสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบ และทำให้พวกเขาเป็นผู้คนที่ริเริ่มสิ่งใหม่ และมีมุมมองที่ไม่เหมือนใคร นี่คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงจากโลกภายใน ข้อที่สาม พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านความเข้าใจตนเอง การใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ทำให้คนเหล่านี้มีโอกาสทำความเข้าใจอารมณ์ ความคิด และความรู้สึกของตัวเองได้อย่างลึกซึ้งค่ะ พวกเขารู้ว่าอะไรทำให้พวกเขามีความสุข อะไรทำให้พวกเขาไม่สบายใจ และอะไรคือสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆในชีวิต การรู้จักตัวเองที่ดีที่สุด ทำให้พวกเขาสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมาย พลังที่ซ่อนอยู่ก็คือ ความมั่นคงทางด้านอารมณ์ และการตัดสินใจที่เฉียบคม เพราะพวกเขาไม่ได้ทำตามกระแส แต่เขาทำตามสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเขาเอง และนี่ก็คือพลังแห่งการเป็นนายตัวเองค่ะ ข้อที่สี่ พวกเขาเลือกความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ ความลับของการเป็นเพื่อนที่แท้จริง คนที่ชอบอยู่คนเดียว เขาไม่ได้เกลียดการเข้าสังคมค่ะ แต่พวกเขาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมาย มากกว่าการที่จะมีเพื่อนเยอะๆ พวกเขาเลือกที่จะทุ่มเทให้กับคนที่เขารัก และคนที่เขาไว้วางใจอย่างเต็มที่ การมีเพื่อนเยอะแต่ไม่มีคุณภาพไม่มีคนจริงใจ นั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาเลือกแน่นอน แต่การมีเพื่อนน้อยๆ แต่เป็นเพื่อนที่ดีคอยสนับสนุนกัน เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ เข้าใจ และพร้อมจะอยู่เคียงข้างเสมอนั่นต่างหาก คือสิ่งที่เขาเลือกแล้ว และพลังที่ซ่อนอยู่นั่นคือความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และยั่งยืน พวกเขาลงทุนกับพลังงานไปกับคนสำคัญจริงๆ พวกเขาให้ตัวเองมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง น่าเชื่อถือ และนี่คือพลังงานแห่งความผูกพันที่แท้จริง ข้อห้า พวกเขามีสมาธิและโฟกัสที่เหนือกว่า เมื่อปราศจากสิ่งรบกวนจากภายนอก คนที่ชอบอยู่คนเดียวจะมีสมาธิจดจ่อกับงาน และเขาทำมันได้อย่างเต็มที่และทำได้ดีด้วยค่ะ พวกเขาสามารถดำดิ่งลงไปในงานที่ซับซ้อน คิดวิเคราะห์ได้อย่างถี่ถ้วน ผลิตผลงานที่มีคุณภาพออกมาได้อย่างสม่ำเสมอ และนี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนกลุ่มนี้ บางคนก็เป็นศิลปิน บางคนก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ บางคนก็เป็นนักเขียน หรือบางคนก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขางานต่างๆที่เขาถนัด เพราะเขามีความคิดสร้างสรรค์ ผลงานก็เลยยอดเยี่ยมและลึกซึ้ง เพราะพวกเขามีเวลาที่จะอยู่กับตัวเองเงียบๆ เขาเลยสามารถทุ่มเทความสนใจทั้งหมดไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่ถูกรบกวน นี่แหละค่ะ คือพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่เหนือชั้น ข้อที่หก พวกเขามีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เพราะว่าพวกเขาได้ใช้เวลาสังเกตทำความเข้าใจโลกภายในของตัวเอง คนเหล่านี้ก็เลยมีเวลาที่มีความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกและอารมณ์ของผู้อื่นได้อย่างดีเยี่ยม หากเราไม่สามารถทำความเข้าใจตนเอง เราก็จะไม่สามารถเข้าใจผู้อื่นนะคะ ดังนั้นคนกลุ่มนี้ เขาเลยเป็นผู้ฟังที่ดี เขาสามารถให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ และเขาแสดงความเห็นอกเห็นใจได้อย่างแท้จริง ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ ที่จะเปิดใจพูดคุยกับเขา ข้อที่เจ็ด พวกเขาเป็นแหล่งพลังงานที่เงียบสงบ ในโลกที่วุ่นวาย คนชอบอยู่คนเดียวมักจะเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางแห่งความเงียบสงบ พวกเขามักจะดูสุขุม เยือกเย็น ไม่ตื่นตระหนกกับอะไรง่ายๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ความสงบภายในนี้เองที่ช่วยให้พวกเขาสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆได้อย่างมีสติ และเขายังสามารถส่งต่อความรู้สึกที่สงบเหล่านี้ไปยังคนรอบข้างได้ด้วย พลังที่ซ่อนอยู่คือความสามารถในการรักษาความสงบและสติได้ทุกสถานการณ์ ทำให้พวกเขากลายเป็นที่พึ่งพาและสามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้อื่นได้ นี่คือพลังแห่งความสงบที่มั่นคง คุณคือผู้ที่มีพลังเช่นเดียวกันนะคะ จงเชิดชูตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพราะว่าหากคุณเป็นหนึ่งในคนที่ชอบใช้เวลาอยู่คนเดียว ครูเก๋อยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณไม่ได้แปลกแยก คุณคือผู้ที่มีพลังวิเศษที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ คุณมีคุณสมบัติที่น่าทึ่ง ในสิ่งที่คนทั่วไปอาจจะมองข้ามหรือมองไม่เห็นค่ะ ดังนั้นครูเก๋อยากจะบอกคุณสามข้อ ข้อที่หนึ่ง จงภูมิใจในตัวตนของคุณ อย่าให้เสียงจากโลกภายนอกมาบั่นทอนคุณค่าในตัวคุณ การเป็นคนชอบอยู่คนเดียวไม่ใช่จุดด้อย แต่มันเป็นจุดแข็งที่ทำให้คุณแตกต่างและคุณมีเอกลักษณ์ ข้อที่สอง ใช้พลังของคุณให้เกิดประโยชน์ ใช้เวลาที่คุณมีในการอยู่คนเดียวเพื่อพัฒนาตนเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สร้างสรรค์ผลงาน และทำความเข้าใจโลกภายในของคุณซะ ข้อที่สาม เลือกสังคมที่ใช่สำหรับคุณ คุณไม่จำเป็นจะต้องเข้าสังคมตลอดเวลา แต่คุณต้องเลือกสังคมที่เติมเต็มพลังงานให้กับคุณ มีแนวคิดมีแรงบันดาลใจ และให้อยู่กับคนที่เห็นคุณค่าในตัวตนที่คุณเป็นค่ะ คุณต้องจำไว้ว่า การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงว่าคุณเหงา ไม่ได้หมายถึงคุณไม่รักโลกใบนี้ ไม่ได้หมายถึงคุณรังเกียจสังคม แต่มันหมายถึงการที่คุณมีโอกาสที่จะได้เติบโต เรียนรู้ และเชื่อมโยงโลกนี้ ระหว่างโลกภายในกับโลกภายนอกของคุณได้อย่างลึกซึ้งแท้จริง เพราะว่ามันเป็นรากฐานสำคัญของการใช้ชีวิตที่มีความสุข และประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับลักษณะของคนที่ชอบอยู่คนเดียว คุณเองมีลักษณะพิเศษเหล่านี้ข้อไหนบ้าง หรือว่าคุณได้ค้นพบพลังอะไรบางอย่างเมื่อคุณฟังคลิปนี้จบ อย่าลืมมาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ แสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ ถ้าคุณภูมิใจในตัวตนของคุณ คุณภาคภูมิใจในการอยู่คนเดียวและมีพลัง และคุณอยากจะค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ อยากจะพัฒนาตนเองอย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูเก๋สเตชันไว้ เพราะครูเก๋ลงคลิปแนวพัฒนาตนเอง และจะเปลี่ยนแปลงคุณให้เป็นคนใหม่ในเวอร์ชันที่ดีที่สุด อย่าลืมกดติดตามกันไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ